สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แพรค่ะ
กรณ์ครับผม
พบกับพวกเรากันอีกครั้งนะคะ ในรายการเชียงใหม่นิวปาแอ่วค่ะ
เชียงใหม่นิวป้าแอล
โดยในวันนี้นะคะ แพรกับพี่กรณ์จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เส้นทางแม่ริมแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ เริ่มจากที่นี่ค่ะศาลากาแฟ เราจะมาเริ่มทริปของเราโดยการทานข้าวเช้าที่นี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะไปเนินแจ่มใสแล้วก็น้ำตกหมอกฟ้าค่ะ
แล้วก็ไปชมสวนสวยๆสวนส้มมีจิรกุลครับ
ค่ะเรียกได้ว่าโปรแกรมวันนี้แบบอัดแน่นมากๆเลยนะคะ โดยที่ทริปของเราเนี่ยจะมีด้วยกัน 2 วัน 1 คืนค่ะ ที่พักของเราชื่อว่า Uri House นะคะ
อูรีเฮาส์ครับ
เป็นสไตล์แบบแคมปิ้งเนาะพี่กรณ์แบบน่าไปมาก
แคมปิ้ง สวยๆครับยังไงก็ติดตามเรามาครับ
ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคะ ยังไงเราไปทานข้าวเช้ากันก่อนดีกว่า ตามมาดูกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ ศาลาคาเฟ่นะครับโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ตั้งอยู่ถนนแม่ริมสะเมิงเก่า ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ พื้นที่ด้านนอกของร้านกว้างขวางดีมากครับ มีศาลาขนาดใหญ่รองรับลูกค้าได้หลายสิบท่าน บรรยากาศภายในเป็นบ้านสไตล์ล้านนาไทย2ชั้นครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะนั่งชั้นล่างหรือชั้นบน บรรยากาศน่านั่งมากครับ อากาศไม่ร้อนเลย ว้าวอาหารเช้า
โอ้
มีอะไรบ้างครับ
น่ากินมากเลยค่ะพี่กรณ์
อันนี้ก็เป็นข้าวผัดต้มยำทะเล
ค่ะแล้วก็สลัดปูอัดนะคะ แล้วก็บาร์บีคิวซี่โครงค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลุยกันเลย
หิวมาก
ครับ ว้าว น่ากินมากเลยครับ หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้ว เราก็จะไปเที่ยวน้ำตกกัน มาถึงน้ำตกหมอกฟ้านะครับ ตั้งอยู่บริเวณของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ตำบลสบเปิง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียง เพราะเป็นลักษณะของสายน้ำที่ไหลมาจากหน้าผาสูงกว่า 300 เมตรเลยทีเดียวครับ ลงมาสู่แอ่งน้ำขนาดใหญ่ด้านล่าง จนเกิดเป็นละอองฟุ้งกระจาย มองดูเหมือนม่านหมอกจากท้องฟ้า เลยเป็นที่มาของชื่อน้ำตกหมอกฟ้านั่นเองครับ หลังจากที่เราท่องเที่ยวสนุกๆที่น้ำตกกันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปกินข้าวเที่ยงที่เนินแจ่มใสกัน
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เนินแจ่มใสค่ะกับคุณนกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรามาเริ่มเมนูกันเลยนะครับว่ามีอะไรที่รังสรรค์ให้เราบ้างนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นที่ชาเนาะเมี่ยงใช่ไหม
ค่ะไม่ ค่ะ
เมี่ยงค่ะใช่
ครับ ครับ อันนี้เป็นน้ำคะน้า
คะน้าค่ะ
ครับข้าวซอยเส้นดำ
ค่ะ ข้าว
อืม
เหรอครับ
ซอยเส้นดำค่ะ
รูปร่างแบบแปลกตามากเลยเนาะ
เป็นยังไงเหรอครับ
นี่ผักบลูชีสค่ะ
ผักบลูชีส
อืม
พริกหนุ่มทอดชีสนะคะเป็นพริกหนุ่มที่เราปลูกในไร่เลยค่ะของหวานคือแครอทเค้กนะคะ
ครับ ต้องมาชิมที่เนินแจ่มใสนะครับ
แพรกับพี่กรณ์ประทับใจมากเลยนะคะที่นี่ เพราะว่าเขาใส่ใจในทุกส่วนเลยจริงๆ วัตถุดิบคือปลูกเองเก็บเองในพื้นที่นี้เลย รับรองได้ว่าออร์แกนิกมากไม่มีสารเคมีเลยค่ะ และนอกจากอาหารจะอร่อยแบบไม่ซ้ำใครแล้ว บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามีมุมให้นั่งจิบชา มองออกไปเป็นทุ่งหญ้าสีทองสุดสายตาแบบนี้ อยากแนะนำให้ทุกคนได้มาลองกันจริงๆนะคะ หลังจากทานอาหารจนอิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็ไปตะลุยสถานที่ต่อไปกันค่ะ ที่สวนส้มมีเจรกุลค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนส้มมีเจียกุลนะคะ
มาชิมส้มสดๆกันที่สวนเลยครับ
ใช่ท่ามกลางวิวภูเขาแบบนี้เลยนะคะ
และน้ำส้มสดๆที่นี่ก็อร่อยมากด้วย
เมนูที่แนะนำที่นี่นะคะ เจ้าของสวนคุณเอเขาก็บอกว่าจะมีน้ำส้มสดๆจากสวนนะคะ แล้วก็เมนู Black Orange ที่เขาบอกว่าเป็นน้ำส้มแล้วก็อเมริกาโน่ค่ะ
ต้องมาชิมนะครับ
เที่ยวกันมาทั้งวันจนถึงเย็นก็ถึงเวลาเข้าที่พักของเรากันแล้วค่ะ
เอ๊ะมีใครอยู่ไหมเนาะ
จ๊ะเอ๋
อ้าว
안녕하세요 <laughs> ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่เกาหลีนะคะ แต่ว่าเราอยู่กันที่อูรีเฮาส์ค่ะ หรือว่าที่พักของเราในทริปนี้นั่นเองในอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
บรรยากาศเกาหลีมาก
ใช่ เพราะที่นี่นะคะเขาจะมีที่พักแบบ2สไตล์ด้วยกันค่ะ ก็คือเป็นบ้านแบบสไตล์เกาหลีแบบนี้ หรือว่าจะเป็นแคมปิ้งด้านในค่ะ บ้านพักเกาหลีจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันด้านในเลยนะคะ
ว้าว แล้วเราก็มาพักกันที่อูรีเฮาส์ครับ เป็นที่พักน่ารักน่ารักตั้งอยู่ตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ลักษณะเป็นเหมือนที่พักตกแต่งด้านในและด้านนอกบ้าน เป็นสไตล์เกาหลี ทั้งน่ารักและสงบ เป็นส่วนตัวมากเลยครับ ที่พักมีให้เลือก2แบบครับ แบบบ้านฮันอกกับแบบเต็นท์ครับ
มื้อเย็นของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทานที่นี่เลยอูรีเฮาส์ค่ะ ก็จะเป็นแบบอาหารสไตล์พื้นเมืองนะคะ ปกติเนี่ยถ้ามาเต็นท์แบบนี้เราจะแบบย่างหมูกระทะเนาะตอนนี้แบบเปลี่ยนบรรยากาศมาทานอาหารเมืองเนาะเขาก็จะมีอันนี้นะคะเป็นหมูทอดมะแขวน
มะแขวน
แล้วก็อันนี้อะไรคะพี่กรณ์
ยำใบชายำใบเมี่ยงครับผม
เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงมาชิมกันนะคะ
วันนี้เราก็เดินทางกันมาทั้งวันแล้ว ก่อนกับน้องแพรก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีตอนเช้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าค่ะ แล้วก็ตื่นมาเพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ สวยมากนะพี่กรณ์
หนาวด้วย
อากาศแบบหนาวมาก แล้วก็แบบได้มาผิงไฟอุ่นๆแบบนี้แบบเยี่ยมมากสุดยอดไปเลยค่ะ แล้วก็ในตอนเช้าแบบนี้นะคะ คุณเจ้าของแคมป์เขาก็จะมาทำกับข้าวเช้าให้เราทาน ก่อนที่จะออกไปตะลุยเชียงดาวทริปของเราในวันนี้นะคะ
วันนี้เราจะไปถ้ำหลวงเชียงดาว แล้วก็สถานท่องเที่ยวเส้นเชียงดาว ดอยเชียงดาว
ใช่ค่ะ วันนี้ตารางทริปของเราก็แน่นมากจริงๆก่อนกับตัวเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวยังไงตอนนี้แพรกับพี่กรณ์จะขอไปทานข้าวเช้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาตะลุยเชียงดาวกันนะคะ
หนาว
มื้อเช้าของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกาแฟโอวัลตินและขนมปังปิ้ง
อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังของความ <laughs> ไม่เคยปิ้งถ่าน เนาะ
เบื้องหลังของความ first time ปิ้งถ่านนะคะ
ไม่เลย
เย้
นอกจากขนมปังแล้วเนี่ยก็ยังมีข้าวต้มกุ้งทานกับไข่ลวก ทานร้อนๆในบรรยากาศหนาวๆในตอนเช้าแบบนี้ feel good สุดๆไปเลยค่ะ
และเราก็ทานข้าวเช้ากันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เชียงดาว
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยจะขอมาแจ้งข่าวดีกับทุกๆคนก่อนนะคะ ว่าแค่เพียงกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับไปเลยที่พักฟรี 2 รางวัลค่ะโดย1เต็นท์เนี่ยก็จะสามารถเข้าพักได้ 2-3 คนค่ะ
ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะไปพี่กรณ์เดินทางกันต่อค่ะ
ไลค์กับแชร์นะครับ สำหรับ episode นี้จะขอหยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อน และสถานีต่อไปจะขอไปต่อใน EP หน้า
อย่าลืมติดตามกันนะคะ เพราะอาหารที่เราจะพาไปลองกิน แล้วก็สถานที่ที่เราจะพาไปเนี่ยดีมาก แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ
อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ มาผิงไฟแบบนี้แบบดีมากเลยอะ
ต้องมาผิงไฟกับพิธีกรคนดัง
ดังไงคะพี่กรณ์
ดังไฟนี่ไง